ทำเอานักร้องสาวนักแสดงสายฮาอารมณ์ดีนะคะคุณเป็กกี้ ศรีธัญญาหรือว่าเป็กกี้ ดรุณี สุทธิพิทักษ์นะคะตกใจหนักเลยค่ะเมื่อเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันเสื้อที่เธอใส่ในการแสดงนะคะเกิดหลุดในขณะที่เธอนั้นกำลังทำการแสดงอยู่บนเวทีโดยขณะทำการแสดงนะคะเธอก็ดันหลุดเสื้อเธอมันก็หลุดลงมาเลยนั่นเอง ค่ะก็ลักษณะการหลุดนี่คือออกมาทั้งหมดเลยนะใช่ค่ะแล้วคุณเป็กกี้เนี่ยก็ได้ใช้พื้นที่
หลุดออกมาเลย
Instagram ส่วนตัวของเธอนะคะในการโพสต์ขอความร่วมมือจากลูกค้าที่ได้ชมการแสดงคอนเสิร์ตครั้งล่าสุดของเธอนะคะโดยเป็กกี้ก็ได้โพสต์ภาพเหตุการณ์ก่อนที่เสื้อของเธอนั้นจะหลุดกลางเวทีพร้อมระบุข้อความว่าวันนี้เกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันเสื้อหลุดบนเวทีคุณลูกค้าท่านไหนถ่ายทันกราบลบทิ้งให้เป็กด้วยนะคะหลังจากภาพหลังจากนี้ขอบคุณค่ะสำหรับวันนี้ขอบพระคุณ #สิงห์นะคะ
ขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับ ที่ติดตามพวกเราผ่านรายการ Entertainment Day นะฮะ แต่ว่าพวกเราก็มีอีกหลากหลายช่องทางครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งทาง YouTube แล้วก็ทาง Facebook ด้วย ซึ่งก็สามารถไป search กันได้ที่ TrueInside นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe กดกระดิ่งกันให้ด้วยนะครับ แล้วก็มีอีกหลากหลายช่องทางด้านล่างนี้ได้เลยครับ